ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับโดยคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละคร Misaka Mikoto ครับผมตู้ collab จากโทรุโนเรกันกันนะครับนะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่านานๆทีครับจะมีตู้ collab เข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลวันนี้ครับผมเราจะนำเสนอแบบพิเศษนิดนึงกันละกันนะครับนะและก่อนอื่นครับผมก็ขอฝากขอผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนได้เลย เรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย เอาละครับผมก่อนที่จะมาพูดในส่วนของข้อมูลของตัว Misaka Mikoto นะผมขอแจ้งในเรื่องคำถามหนึ่งแล้วกันที่มีคนถามกันมาเยอะมากครับว่าพี่ครับถ้าเกิดผมปล่อยตู้นี้ผ่านไปเลยเนี่ยตู้นี้จะมีโอกาสวนกลับมาไหมนะครับนะอ่าโอเคครับคือถ้าเกิดปล่อยไปแล้วเนี่ยตู้นี้จะกลับมาให้เปิดในอนาคตหรือเปล่าก็มีคำตอบผ่านทางชัดเจนครับในส่วนของ Official นะครับผมจากทางเซิร์ฟ Japan นะก็ ทาง Official จาก Japan ครับผมเขาก็ออกมาเรียบร้อยครับหากมีโอกาสนะครับผมนะเขาตั้งใจที่จะเอาตู้ collab ครับผมกลับมาแน่นอนนะครับนะก็อย่างที่ฟังครับผมฟังดีๆนะครับหากมีโอกาสนะครับนะเขาจะนำตู้ collab กลับมาแน่นอนนะครับนะซึ่งก็คือ จะมีโอกาสหรือเปล่าก็คือไปรอดูในอนาคตกันแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ใครที่สนใจตู้นี้นะครับผมหรือเป็นแฟน เอฟ ซี นะครับผมนะเปิดเพราะความอวยแล้วก็เปิดได้เลยครับนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณปล่อยผ่านไปแล้วโอกาสต่ำมากครับผมที่ตู้ Misaka Mikoto ครับผมจะวนกลับมาให้คุณเปิดนะครับนะดังนั้นนะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับนะเป็น เอฟ ซี สายอวยนะครับนะอยากเก็บตัวละครหายากนะครับนะก็เปิดได้เลยครับนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้โอกาสต่ำมากครับผมที่จะวนกลับมานะครับนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนะคำถามนี้ก็น่าจะตอบเรียบร้อยแล้วดังนั้นนะครับผมนะเรามาดูข้อมูลในส่วนของตัว Misaka Mikoto กันก่อนดีกว่านะครับนะมาเริ่มกันเลยครับ โดยวันนี้ครับผมเราจะนำข้อมูลครับผมเสนอเป็นลักษณะประมาณนี้นะเพราะว่า ข้อมูลของตัวมิสกะครับผมไม่สังกัดนักเรียนโรงเรียนไหนเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะพิเศษกว่าชาวบ้านพอสมควรเลย อ่ะโอเคครับโดยอย่างแรกครับผมจะ recommend นะครับผมในส่วนของเลเวลที่เราต้องการครับเลเวลแปดสิบเจ็ดนะครับนะสายใหญ่ยี่สิบครับและก็ระดับตัวของมิสกะขั้นต่ำที่เราต้องการก็อยู่ที่ห้าดาวปืนสองนะครับนะ ในส่วนของการออก skill ครับตัว Misaka Mikoto ครับผมนะก็ผมจะเซตไว้ที่ห้า สิบ สิบ สิบก็คือ All Max นะครับนะอุปกรณ์การสวมใส่ครับเป็นของ tier แปดนะครับนะให้เรียบร้อยเอาละเรามาเริ่มกันเลยครับโดยตัว Misaka Mikoto ครับเป็นตัวละคร striker นะครับผมนะกระสุนเหลืองเกราะเหลืองนะครับอาวุธประเภท เอ อาร์ นะครับนะในเมืองสีแดงกลางแจ้งสีเหลืองนะครับในอาคารอ๋อกลางแจ้งสีเขียวนะครับกลางแจ้งสีเขียวในอาคารสีเหลืองนะครับนะตัวของ Misaka Mikoto ครับผมนะ บี เอส Skill ดังต่อไปนี้เลยก็คือ ถ้าไม่ตายครับค่าคอสสามนะครับนะสามารถสร้างความเสียหายจากศัตรูนะครับผมถึง หนึ่งพันสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในแนวเส้นตรงครับเส้นตรงของมิสกะนี่ถือว่ากว้างและก็ลึกมากนะครับนะก็คือโจมตีทั้งกว้างและก็ลึกถึงระดับหนึ่งเลยนะเส้นตรงถือว่าโอเคเยี่ยมมาก ต่อไปครับผมก็คือ skill พื้นฐานสร้างความเสียหายครับผม สองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมแก่ศัตรูในรัศมีพื้นที่วงกลมนะครับผมนะทุกๆห้าสิบวิจากนั้นครับผมจะมีความเสียหายต่อเนื่องประเภทไฟฟ้าช็อตนะครับนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมทุกๆสี่วิเป็นเวลาสี่สิบวิครับถ้าอัพเต็มนะก็ต้องบอกเลยว่าดังนั้นเนี่ย skill เนี่ยควรจะอัพเต็มเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าสี่สิบวินี่ถือว่านานมากแล้วก็พอหมดห้าสิบวิปุ๊บเราก็จะชาร์จต่ออีกทีหนึ่งก็ถือว่า skill ถือว่า perfect เลยหลักๆเลยครับ อ่ะต่อมานะครับนะ โดยหลักๆครับผมอันนี้เป็น skill พื้นฐานนะครับนะ skill พื้นฐานเริ่มต้นเนี่ยจะสตาร์ทก็คือเพิ่มความแม่นยำนะครับ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ต้านการสับสนครับผม จาก อี เอส skill นะครับนะของโชโกมิสกิด้วย อ่ะและถัดมานะครับผมก็คือเอาจริงก็คือเอฟเฟกต์ต้านการสับสนแหละหลักๆเลยนะซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีพวกนี้คงจะยากต่อมาครับผมเมื่อปลดขึ้นห้าดาวปืนสองนะครับนะที่เราจะได้มาก็คือเพิ่มพลังโจมตีครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับนะห้าร้อยห้าสิบแต้ม ต่อมาครับในส่วนของ skill รองครับเมื่อมีการใช้ skill พื้นฐานจะทำการ buff ค่าพลังโจมตีครับผมให้กับตัวของมิสกะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่สิบวินะครับนะ อ่ะก็ถือว่าโอเคเลยหลักๆ อุปกรณ์การสวมใส่ครับถุงมือที่รัดผมนาฬิกาครับก็ถือว่าเกือบๆแล้วนะเกือบๆจะเป็นสายโจมตีแบบ full full เลยแต่ก็โอเคครับถือว่าใช้ได้อยู่นะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับผมนะสำหรับตัวของ Misaka Mikoto ครับถ้าอยากจะให้ใช้ตัวละครตัวนี้ต้อง ปั้นแค่ไหนนะครับนะเอาจริงต้องบอกครับขั้นต่ำตัวละครตัวนี้ควรอยู่ที่ห้าดาวปืนสองนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าตัวของ Misaka Mikoto ครับพลังโจมตีถือว่าขาดไปพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ครับควรจะต้องดันขึ้นห้าดาวปืนสองเพื่อให้ได้ในส่วนของ stack นะครับผม skill พื้นฐานนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกห้าร้อยห้าสิบแต้มอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะเพราะว่าอุปกรณ์การสวมใส่ของมิสกะก็เป็นแค่ถุงมือมันไม่ใช่หมวกกันน็อกนะครับนะก็เลยทำให้พลังโจมตี drop ลงไปนิดนึงนะครับนะและก็ในส่วนของ skill ครับจำเป็นมากๆเลยในเรื่องของการอัพ E S skill นะครับนะ E S skill แล้วก็ skill รองนะครับนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับเราต้องการพลังโจมตีนะครับนะดังนั้นเนี่ยการเพิ่มในส่วนของ skill รองครับผมที่ให้เยอะที่สุดหรือเต็ม max เลยเนี่ยมันจะเพิ่มในส่วนของจุดเสียครับผมของ Misaka Mikoto ที่ damage มันน้อยไปนิดนึงครับนะและก็แน่นอนครับผมว่าพลังโจมตีนะครับผมนะถ้าเปิดอัพขึ้นเป็น สามดาวได้นะครับนะห้าดาวปืนสามได้เนี่ยจะดีมากเพราะว่าเราจะได้ในเรื่องของความชำนาญพื้นที่ด้วยเพิ่มมาดีทีครับผมนะจะเก่งมากๆในส่วนของพื้นที่กลางแจ้งเลยก็ว่าได้ครับ อ่ะโอเคครับในส่วนของบัว Misaka Mikoto ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ก่อนเลยนะตัวละครตัวนี้เรียกว่า skill ถือว่าโอเคมากแต่ขาดในเรื่องของพลังโจมตีที่น้อยไปนิดนึงนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พัฒนาขึ้นห้าดาวปืนสองเพื่อได้ในส่วนของพลังโจมตีที่ขาดหายไปนะครับนะ ต่อไปครับในเรื่องของการใช้งานนะครับผมนะงานหลักของตัว Misaka Mikoto ก็คือลง raid boss เชเซตครับเพราะเนื่องจากว่าตัวเชเซตเนี่ยจะโผล่มาในพื้นที่กลางแจ้งด้วยซึ่งพื้นที่กลางแจ้งเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวละครนะครับผมที่ใช้งานได้จริงๆจังๆสักเท่าไหร่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็นส่วนของ wave ที่หนึ่งนะครับนะ wave ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีตัวของหลักๆก็น่าจะเป็นตัวชิรุโน่นะครับนะที่สามารถจะโจมตีออได้อันนี้ก็พอคุยกันได้บ้างแล้วก็ยังมีถัดมาก็น่าจะเป็นพวกอ่า มาโคโตะนะครับผมแต่มาโคโตะกว่าจะเข้าอีกนานเลยนะอืม ประมาณนี้นะครับนะมันไม่ค่อยมีใครที่ถนัดในส่วนของการโจมตีประเภทกลางแจ้งสักเท่าไหร่ไงหลักๆและดังนั้นเนี่ยการที่มีตัวของมิสกะนะครับผมนะมาช่วยเสริมทัพเนี่ยมันก็จะทำให้การโจมตีในพื้นที่กลางแจ้งของเราสามารถจะผ่าน wave ที่หนึ่งได้ดีมากหรือจะเอาไปใช้ในการลง wave ที่สองก็ได้เหมือนกันเพราะเนื่องจากว่าค่า cost ราคาถูกและก็สามารถจะโจมตีนะครับผมนะทะลวงไปจนถึงแนวหลังได้ด้วยนะครับนะดังนั้น Misaka Mikoto ครับค่อนข้างจะมีประโยชน์มากในการลงเชเซตในพื้นที่กลางแจ้งนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของการใช้งานด่านทั่วไปนะครับนะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าค่า cost skill ถือว่าค่า cost ถูกมากค่า cost แค่สามครับการ run skill อะไรก็ง่ายนะครับผมนะเวลาเราไปเจอด่าน mission ที่บังคับให้เราจบภายในเวลาที่กำหนดก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับรวมถึงพวกสอบนะครับผมนะสอบประเมินผลนะครับนะพวกนี้ก็ช่วยได้ดีเช่นเดียวกันนะครับนะอ่าแล้วก็จะมีในเรื่องของ ปกป้องฐานครับผมนะพวกใบ เอฟ พี นะครับนะ ก็จะมีบีดีบอร์ดออกมาเยอะๆใช่ไหมมิสกะก็ถือว่าเป็นตัวช่วยได้ดีเช่นเดียวกันนะ อือฮึ ต่อมาครับผมก็คือการใช้งานอย่างที่สามนะครับนะก็คือ arena ครับ arena Misaka Mikoto เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะในส่วนของ arena พื้นที่กลางแจ้งอย่างที่บอกไปครับค่า cost ราคาถูกและก็ damage ก็ถือว่าดีด้วยนะก็เลยทำให้ตัวของมิสกะเนี่ยสามารถใช้งานใน arena ได้ดีมากแต่ข้อเสียก็คือ arena ที่เราจะเจอนะครับผมที่น้องแกถนัดเนี่ยเป็นพื้นที่กลางแจ้งซึ่งพื้นที่กลางแจ้งก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับผมในวันที่สิบสี่เดือนห้านี้แล้วนะครับนะก็เรียกว่าใช้งานได้แวบเดียวเองครับและน้องแกก็ตกงานทันทีนะครับนะเพราะว่าในส่วนของพื้นที่ในอาคารเนี่ยเราจะไปใช้ตัวอื่นเราจะไม่ใช้มิสกะแล้ว ก็ดังนั้นนะครับผมนะใครที่จะเปิดตัวน้องแกครับเพื่อลง arena เนี่ยก็รีบๆปั้นตัวละครตัวนี้ให้ไวๆเข้านะเพราะว่าใช้ได้แป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดใครมองการไกลนะครับนะไปรอลุ้นในส่วนของ arena season หน้าก็ได้นะครับนะก็ประมาณสัก ถ้าให้เดาก็น่าจะประมาณปลายปลายปีหน้ามั้งนะ arena ถึงจะ reset นะครับนะประมาณเกือบเกือบปลายปลายปีหน้าได้ <laughs> ปีหน้าเลยนะก็โอเคครับจะลองดูก็ได้นะอันนี้ไม่น่าเสียหายเพราะยังไงก็อยู่กันนานๆกันอยู่แล้วนะครับแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวนี่เกมบัวไข่ก็ครบรอบจะสามปีแล้วไวมากนะครับนะไวมากๆเลย อืมในส่วนของเซิร์ฟ Japan นะโอเคนะแล้วรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีนะครับนะ ต่อมานะครับผมมาพูดในส่วนของของอัพตัวละครกันนิดนึงดีกว่าครับเนื่องจากว่าตัวมิสกะไม่สังกัดโรงเรียนอะไรเลยนะครับนะดังนั้นของที่ใช้ในการอัพน้องแกจึงค่อนข้างจะพิเศษตามไปด้วยเลยครับก็เห็นไหมครับใช้ใครบ้างนะครับใช้ของโรงเรียนนะครับนะอ่าอันนี้เป็นของฮิกิยาโกะนะครับนะฮิกิยาโกะนะครับเลวินเทอร์นะครับเลแล้วก็ทินิตี้ อาบิดอส บิลเนียน อาเลียส ซังไฮจือและก็ เอส อาร์ ที นะครับนะเรียกว่ามากันหลากหลายโรงเรียนมากไม่มีการใช้วัตถุดิบลงยุคนะครับนะจะใช้พวกของโรงเรียนแบบเต็มๆนะครับนะเต็มคาราเบลเลยรวมๆทีเดียวครับนะแน่นอนว่า ถ้าหากมองดูเหมือนใช้เยอะนะแต่เอาจริงเนี่ยมันก็มีของที่เราไม่ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นพวกเลวินเทอร์นะครับนะเลวินเทอร์เออ เอส อาร์ ที นะครับนะอาร์เลียสนะครับนะซังไฮจือนะครับ S โอ้โหเรียกว่ามีใช้งานจริงเนี่ยก็มีไม่แค่ไม่กี่อันนะอย่างเช่นฮิเกียโกะนะครับฮิเกียโกะอ่าทินิตี้แล้วก็บิเลเนียนนะครับนะก็จะประมาณนี้ดูแล้วพอจะอยู่ในขั้นรับได้ถึงระดับหนึ่งนะ อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามว่าเรามีพวกโรงเรียนพวกนี้เยอะหรือเปล่าผู้เล่นใหม่นี่อาจจะอัพตัวละครยากมากนะเพราะว่ามันใช้พวกของพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะปั้นยากนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยผมคิดว่าของพวกนี้น่าจะล้นล้นเลยแหละนะ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะปั้นตัวละครตัวนี้นะครับผมนะก็ต้องมีทุนถึงระดับหนึ่งเลยนะครับนะ ต้องใช้ทุนเลยแหละรวมๆกัน อ่ะแล้วก็เพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะในส่วนของการอัพตัวละครนะครับนะของตัวน้องมิสกะนะครับนะถามว่าพี่ครับผมถ้าเกิดปั้นมาแล้วปุ๊บแล้วมีเศษในร้านค้าแลกหรือเปล่าครับมาให้ดูเลยครับนะถ้าเกิดถามว่าในร้านค้ามีเศษให้แลกไหมนะครับนะอ่ะนะครับมาดูกันนะครับนี่
暇だな。いつから来てました？
อืมมีไหมมีไหมครับมีไหม อ่ะก็อย่างที่เห็นครับไม่มีนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการจะปั้น Misaka Mikoto นะครับนะคือกาชา only นะครับนะกาชา only เลยหรือไม่ก็ไปใช้เศษเกลือนะครับแลกเอาอันนี้โอเคได้นะครับนะถ้าเกิดคุณต้องการจะแลกเศษเกลือของ Misaka Mikoto ก็ไปแลกเอาได้เลยครับ เอาละที่เดี๋ยวเราพามิสกะไป ลุยด่านครับผมเป็นการโชว์เทพให้ดูหน่อยก็แล้วกัน
ここは。
แน่นอนครับผมว่าด่านที่ดีสุดครับผมในการลงนะก็ต้องเป็นสอบไอ้นี่แหละพวกสอบประเมินผลหรือไม่ก็ด่านปกป้องฐานนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ผมขอใช้ด่านประมาณนี้นะเพื่อที่จะง่ายในส่วนของการรีวิวนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
そこはもう少し優しく。
อ่ะก็เอาตัวมิสกะมาแปะนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเอาเชรูโน่มาด้วยกันแล้วกันจะได้ ง่ายๆนิดนึงจะได้ผ่านไวๆ หาไม่เจออยู่ไหนวะ ข้างบนแน่เลย อ่ะโอเคครับ
手伝ってほしいの？
อ่ะ
それくらいならまあ。
อุ้มอุ้มอุ้ม
何か用？何か用？
<laughs> ปีนี้ปีนี้ครับนะ อ่ะโอเคครับป่ะลุยกันเลยนะ เดี๋ยวขอ set skill นิดนึงนะครับ
私の後に。
ここは終わり。次。
私の出番。
อ่าเนี่ยครับก็อย่างที่เห็นครับเราสามารถจะเลือกควบคุมทิศทางได้นะครับแล้วก็เส้นที่โจมตีก็จะเป็นเส้นตรงลึกเอาเรื่องเลยนะ นี่นะครับลึกประมาณนี้เลยนะ
後で後悔するんじゃないわよ。
ก็อย่างที่เห็นครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะรวมๆดูแล้ว
よいしょ、補給品が届きましたよ。ありがとう。締めたい。総員、攻撃。
อ่ะเนี่ยครับผมนะ
痛い痛い。
พอโจมตีเป็นเส้นตรงครับผมมันโจมตีลึกมากนะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวของมิสกะก็เลยมีประโยชน์มากในเรื่องของการเอาไว้เคลียร์นะครับผมนะพวกศัตรูที่โผล่มาเยอะ และก็อย่างที่บอกไปครับผมการโจมตีของมิสกะก็จะเป็นการโจมตีในพื้นที่ทั้งหมดนะครับนะ
よく見てなさい。
อ่ะนะครับนะ โอเคครบสี่สิบวิแล้วนะครับนะก็จะทำการ
これは痛いわよ。
โจมตีครับเป็นพื้นที่วงกลมนะครับและศัตรูก็จะทำการช็อตด้วยนะก็ถือว่ารวมๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะ
よっと。じゃあ行こっか。力を感じる。
ประมาณนี้ครับรวมๆนะครับนะในส่วนของตัวมิสกะนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าพอโจมตีบิลิบิเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการ buff เพิ่ม attack ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
楽に立ててよかった。
อ่าโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผมนะดังนั้นใครที่สนใจครับผมจะเปิดก็เปิดได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่สนใจนะครับผมก็สามารถข้ามได้เพราะว่าเรา สามารถที่จะหาตัวอื่นแทนได้นะครับนะในอนาคตก็มีตัวละครครับผมที่พอจะใช้การตัวมิสกะแทนได้อยู่นะถ้าเกิดใครที่สนใจก็เปิดก็เปิดใครไม่ใช้ก็ข้ามได้นะครับนะไม่ส่งผลอะไรเท่าไหร่ครับแต่งานตู้นี้น่าจะเป็นสำหรับสายอวยนะครับนะสายอวยที่สามารถใช้งานได้จริงกันละกัน ประมาณนี้นะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ